ครูมึงก็แรง สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะพาท่านผู้ฟังนะครับ มาฟังเรื่องราวประสบการณ์นะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกับหลวงพ่อกลวยนะครับ ชุตินทโลนะครับ แห่งวัดบ้านแคนั่นเองนะครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ที่ได้เข้าไปทำบุญนะครับ ถวายสังฆทานกับหลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะนำเหตุการณ์นั้นนะครับ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับ เหตุการณ์นี้นะครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ได้กราบถวายเครื่องสังฆทานเป็นปกติครับ เผอิญวันนั้นนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ได้นำพระพิมพ์แหวกม่านนะครับ ของหลวงพ่อกลวยชุตินทโล แห่งวัดบ้านแคนะครับ เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเอาไว้ในกระเป๋านะครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาท่านนี้นะครับ ได้พระพิมพ์หลวงพ่อกลวยมานะครับ ก็คือได้มาจากลูกศิษย์ที่อุปถัมภ์หลวงพ่อกลวยนะครับ ซึ่งเป็นครูอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลูกศิษย์นะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานั้นนะครับ ได้นำพระนะครับ หลวงพ่อกลวยไปไว้ในกระเป๋าด้วยนะครับ ครั้งนั้นนะครับ ครั้งที่ลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลานั้นเข้าไปถวายสังฆทานนะครับ แก่หลวงปู่แล้วนะครับ ทันใดนั้นนะครับ หลวงปู่ก็ได้ถามว่ามีก้อนอะไรอยู่ในกระเป๋านะครับ ลูกศิษย์นะครับก็คิดนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่มีนะครับหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ก็เลยบอกว่ามีนะ ลองเปิดออกมาดูหน่อยนะครับ ว่าในกระเป๋ามีอะไร ลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็เลยแกะล้วงดูในซอกกระเป๋า ปรากฏว่าในกระเป๋านะครับ มีพระของหลวงพ่อกลวยวัดบ้านแคนะครับ ติดกระเป๋าไปด้วยนะครับ หลวงปู่นะครับ ได้ขอดูนะครับ พร้อมกับลูกศิษย์ของท่านได้ยื่นให้กับท่านเลยนะครับ ทันใดนั้นนะครับ ที่หลวงปู่มหาศิลานะครับ ได้เห็นพระนะครับ ก็ได้อุทานว่าโอ้ พ่อใหญ่กลวยนะครับ กระดูกไม่ดำนี่หว่านะครับ ก็คือแปลเป็นไทยก็คืออ่าเป็นการอุทานนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลา อุทานว่าหลวงพ่อกลวยนี้นะครับ กระดูกไม่ดำนะครับคำพูดนี้ทำให้นะครับ ทำให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาเกิดความสงสัยครับท่านผู้ฟัง เกิดความสงสัยว่าคำว่ากระดูกไม่ดำนี้แปลว่าอย่างไรนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็เลยได้อธิบายต่อว่านะครับ หลวงพ่อกลวยนี้นะครับ ยังไม่ตายนะ แกยังไม่ตาย ยังไม่เผาใช่ไหมนะครับ เป็นประโยคคำถามนะครับ เป็นประโยคคำถามกับลูกศิษย์ด้วยนะครับ ลูกศิษย์นะครับ ก็ได้บอกกับหลวงปู่มหาศิลาว่า หลวงพ่อกลวยนี้ท่านมรณภาพแล้วนะครับ แต่ร่างของหลวงพ่อกลวยนี้นะครับ ยังไม่ได้เผานะครับ เหตุอัศจรรย์นี้นะครับทำให้ลูกศิษย์นะครับของหลวงปู่มหาศิลาเกิดความสงสัยในหลวงปู่ว่าหลวงปู่ทราบได้อย่างไร ว่าร่างของหลวงพ่อกลวยนั้นนะครับยังไม่เผานะครับ หลวงปู่ก็เลยอธิบายต่อครับว่า ก็จับพระดูนะครับก็เลยคิดในใจว่า ใครคือเจ้าของพระองค์นี้ปรากฏว่านะครับมีพระรูปหนึ่งปรากฏในใจของหลวงปู่นะครับ เป็นพระที่ปรากฏในใจของหลวงปู่มีลักษณะเป็นหน้าแหลมๆจ่อยๆผอมๆตัวบางๆนะครับ ยืนจ้องหน้าดุๆนะครับซึ่งพระที่จ้องหน้าหลวงปู่นั้นนะครับได้พูดออกมาว่าพระนี้เป็นพระของกูนะครับก็คือเป็นพระกูนั่นเองนะครับ ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็เลยถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่มหาศิลาเคยได้พบได้เจอนะครับกับหลวงพ่อกลวยไหมนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับก็เลยบอกว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของหลวงพ่อกลวยอยู่นะนะครับตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่เป็นหนุ่มๆนะครับ ชื่อเสียงของหลวงพ่อกลวยนั้นนะครับท่านเก่งมากๆเลยนะ เก่งจนไม่รู้จะเก่งอะไรอีกนะครับอันนี้คือคำบอกกล่าวของหลวงปู่มหาศิลานะครับที่ได้พูดถึงหลวงพ่อกลวยนะครับว่าหลวงพ่อกลวยนี้เก่งมากๆนะครับเก่งมากๆลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับก็ถามต่อว่า หลวงปู่ไม่เคยเจอตัวจริงเหรอครับ หลวงปู่มหาศิลาก็บอกว่า ตัวจริงไม่เคยเจอ เจอแต่ตัวปลอมนะเจอแต่ตัวปลอมอย่างไรลูกศิษย์ก็ถามนะครับหลวงปู่ก็ให้คำตอบว่าตัวจริงก็คืออยู่ในโลงไง ตัวปลอมก็ตามลูกศิษย์ทุกคนของท่านนั่นเองนะครับ สิ่งที่มาวันนี้ก็คือตัวปลอม คำว่าตัวปลอมก็คือกายทิพย์นั่นเองครับท่านผู้ฟังถือว่าเป็นกายทิพย์ของหลวงพ่อกลวยนะครับที่ติดตามคอยดูแลผู้ที่บูชาพระเครื่องของท่าน นะครับถือว่าเป็นฌานญาณบารมีของหลวงพ่อกลวยนะครับ ที่มีกายทิพย์ติดตามพระเครื่องของท่านแล้วก็คอยปกปักรักษาดูแลคนที่บูชาพระเครื่องของท่านนะครับถือว่าเป็นฌานสมาบัติขั้นสูงมากเลยทีเดียวนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับท่านก็ได้เล่าให้กับลูกศิษย์ฟังอีกว่า เมื่อกี้นะครับได้ชวนหลวงพ่อกลวยนะครับเสกวัตถุมงคลอยู่นะ ลูกศิษย์ก็ถามหลวงปู่กลับคืนว่า แล้วหลวงพ่อกลวยนะครับได้ปลุกเสกไหมได้เสกวัตถุมงคลช่วยไหมนะครับหลวงปู่มหาศิลาก็ตอบลูกศิษย์ต่อครับว่า หลวงพ่อกลวยนะยืนดูเฉยๆนะครับแล้วก็บอกว่า ครูมึงก็แรง แล้วก็หายไป เมื่อหลวงปู่มหาศิลาพูดจบนะครับหลวงปู่มหาศิลาก็ได้หัวเราะนะครับหัวเราะอย่างพอใจนะครับ ลูกศิษย์ก็ถามหลวงปู่มหาศิลาต่อครับว่า หลวงปู่เคยเห็นท่านอีกไหมนะครับ ทันใดนั้นหลวงปู่ก็ตอบกลับมาครับท่านผู้ฟังบอกว่าถ้าคิดถึงก็เห็นไม่คิดถึงก็ไม่เห็นนะครับ นี่คือเรื่องราวนะครับนี่คือเรื่องราว ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็หลวงพ่อกลวยชุตินทโลนะครับ ในเรื่องราวของกายทิพย์พูดกันสื่อสารทางภาษาจิตนะครับเป็นเรื่องของอจินไตยครับท่านผู้ฟังเป็นเรื่องราวที่ยากที่เราปุถุชนทั่วไปจะเข้าใจนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับของลูกศิษย์นะครับของหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อกลวยนะครับเป็นเรื่องราวที่ น่ายินดีนะครับที่หลวงปู่ท่านได้นำมาเล่าให้กับลูกศิษย์ลูกหาฟังว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านนั้นนะครับมีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีญาณวิเศษนะครับอย่างไรนะครับในเรื่องของญาณวิเศษนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะไม่ได้พูดถึงโดยตรงนะครับแต่จะพูดในเรื่องของอ่าเรื่องราวเรื่องเล่าให้กับลูกศิษย์ลูกหาฟังนะครับถือว่าเป็นเรื่องของความเมตตานะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เล่าให้กับลูกศิษย์ลูกหาฟังนะครับ ผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับขอขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับที่ได้กดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ในครั้งนี้ของกับผมนะครับและกับผมเองนะครับขอกำลังใจจากท่านผู้ฟังนะครับ ในการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับกับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับในการหาเรื่องราวหาคอนเทนต์ดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับฝากท่านผู้ฟังนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับวิดีโอดีๆในครั้งนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ